อืม
คุณปู่ครับคุณปู่มีจดหมายทางการส่งมาครับ
ฮะ ไหนเอาให้ปู่ดูสิลูก อุ้ย
จดหมายอะไรเหรอคะคุณปู่
ใบสั่งน่ะสิปู่ทำผิดกฎจราจรก็เลยต้องไปเสียค่าปรับเท่านั้นน่ะ
คุณปู่ทำผิดกฎจราจรได้ยังไงปกติคุณปู่เคร่งครัดจะตายอ่ะ
ดูเหมือนว่าปู่จะขับรถช้าเกินไปก็เลยข้ามไฟแดงไม่ทันนะกลายเป็นฝ่าไฟแดงไปซะอย่างนั้นน่ะ
อ้าว แปลว่าคุณปู่ไม่ผิดเหรอคะ
ผิดจ้ายังไงก็ต้องไปเสียค่าปรับแล้วนะ
แย่จังไม่น่ามีกฎแบบนี้เลย
ต้องมีสิคนทุกคนมาอยู่ร่วมกันก็ต้องทำตามกฎหมายเดียวกันบ้านเมืองจึงจะสงบสุขเรียบร้อยได้คิดดูสิจ๊ะถ้าเกิดบ้านเมืองไม่มีกฎหมายใครคิดอยากจะทำอะไรก็ทำแล้วเราจะอยู่อย่างปลอดภัยได้ยังไงคงมีโจรผู้ร้ายเต็มไปหมด
แต่คุณปู่ก็ไม่ใช่ผู้ร้ายนี่ฮะ
แต่ที่ปู่ขับรถช้าจนฝ่าไฟแดงก็ผิดกฎเพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ในเมื่อเราทำผิดกฎก็ต้องยอมรับโทษอย่างในกรณีนี้ก็ต้องไปเสียค่าปรับ500 บาท
กฎหมายไทยเริ่มมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะคะ
มีมาแต่โบราณแล้วล่ะนะแต่ที่มีหลักฐานอย่างชัดเจนตกทอดมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือกฎหมายสมัยอยุธยาพอเสียกรุงเมื่อปีพุทธศักราช 2310 กฎหมายก็พลอยสูญหายไปส่วนที่เหลืออยู่ก็คลาดเคลื่อน ฟั่นเฟือมากเลย เมื่อรัชกาลที่หนึ่งทรงสถาปนากรุงเทพขึ้นทรงเข้าพระทัยในปัญหาอย่างถ่องแท้จึงโปรดให้รวบรวมและชำระกฎหมายเพื่อเป็นหลักแก่บ้านเมืองที่เรียกกันว่ากฎหมายตราสามดวงไงล่ะ รู้ไหมประมวลกฎหมายรัชกาลที่หนึ่งชุดนี้ยอดเยี่ยมมากนะบ้านเมืองเราสงบเรียบร้อยต่อมาอีกนับร้อยปีเพราะมีกฎหมายดีนี่แหละ
เฮ้
โอ้
ศาลหลวงในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
เขาทำอะไรกัน
ดูเหมือนมีเรื่องอะไรกันนะ อาจจะเป็นการพิพากษาคดีก็ได้
เราเข้าไปดูใกล้ๆกันเถอะ
อืม
ใต้เท้าข้าชื่อบุญมีมาขอความเป็นธรรมไอ้สีมันอิจฉาที่เมียข้างามกว่า มันเคืองข้ามันเลยแกล้งเอาช้างมาผูกกินข้าวในที่นาของข้าไอ้สีมันต้องชดใช้
ยอมรับข้อกล่าวหาหรือไม่ในสี มีอะไรจะแก้ตัวไหม
ใต้เท้าที่เคารพข้ายอมรับว่าเมียบุญมีงามกว่าแต่เรื่องช้างไปกินข้าวมันก็เป็นธรรมดาของช้างข้าเพียงแต่เอาช้างไปผูกไว้ไม่ได้ไปขืนใจให้มันกินซะหน่อย
ทำกันแบบนี้ตั้งแต่กรุงเก่าแล้วใต้เท้า
ก็พระอัยการกรุงเก่าไม่ได้ห้ามไว้ข้าจะผิดได้ยังไงเล่า
ช้าก่อนพระอัยการกรุงเก่าคลาดเคลื่อนมากเทียวนะบัดนี้พระเจ้าอยู่หัวโปรดให้ชำระพระอัยการที่วิปริตคลาดเคลื่อนหมดแล้ว เอาละเอาละข้าจะตัดสินให้เที่ยงธรรมจ่าสารนำสมุดพระอัยการมาที่
นั่นไงมีตราสามดวงจริงๆด้วย
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงได้รวบรวมชำระขึ้นใหม่และตราพระราชกำหนดปรับใช้ให้เหมาะสมกับยุคสมัยจ้ะจนกระทั่งไม่เหมาะสมกับความเปลี่ยนแปลงในสังคมยุคใหม่อีกต่อไป จึงก็ค่อยถูกแทนที่ตั้งแต่รัชกาลที่ 5 จนถึงรัชกาลที่ 7 แต่กฎหมายตราสามดวงเป็นฐานรากสำคัญของกระบวนการยุติธรรมที่สืบมาจนถึงปัจจุบัน
หนูว่าตราสามดวงนี่คุ้นๆนะคะ เหมือนเคยเห็นมาก่อน
ใช่จ้ะเพราะสัญลักษณ์ตราสามดวงยังถูกนำมาใช้ในปัจจุบันตราราชสีห์ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของมหาดไทยตราคชสีห์ใช้เป็นสัญลักษณ์ของกลาโหมและตราโบแก้วใช้เป็นสัญลักษณ์ของการต่างประเทศยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ มีความเป็นมาแบบนี้นี่เอง ตะวันเข้าใจแล้วค่ะ
แล้วกฎหมายจราจรก็เพิ่งเริ่มมีเมื่อผู้คนใช้รถใช้ถนนกันใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
กฎหมายตราสามดวงทำให้เราเข้าใจว่าพระมหากษัตริย์ทรงสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคมด้วยการรวบรวมกฎหมายให้เป็นหมวดหมู่ให้เหมาะสมกับยุคสมัยเพื่อความยุติธรรมกับประชาชนทุกๆคนเราเองก็ต้องทำตามกฎหมายระวังไม่ทำผิด แต่ถ้าเกิดทำผิดโดยไม่ได้ตั้งใจขึ้นมาเหมือนอย่างคุณปู่ก็ต้องยอมรับผิดตามกฎหมาย เห็นด้วยไหมปากกาขนนก โหเจ๋งอ่ะคุณปู่นี่ใช่หนุมานหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วเมฆรู้จักหนุมานด้วยเหรอเก่งมากเลย
ครับแม่เคยดูการ์ตูน เฮ้ยตะวันจะทำอะไรอ่ะ
จะไปดูต้นกำเนิดรามเกียรติ์ไง
ก็อยู่ในอนาคตที่ไม่มีใครเขาไว้ผมทรงนี้กันแล้วนะสิ
แม่
ชี้ชะ เจ้าทึมหาว่ารามเกียรติ์น่าเบื่อได้ยังไง พูดเช่นเนี้ยแปลว่ายังไม่เคยดูโขนกลางแปลงตอนยกรบอะ